โอ้โหยูฟ่าแชมเปียนส์ลีกครับพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้แต่วันนี้มาแจ้งไว้ก่อนครับ เพราะพรุ่งนี้ไม่ว่างแน่นอนครับยังไงก็ไม่ว่างนะครับ คู่ที่น่าสนใจในคืนวันอังคารครับ สองคืนวันอังคารพรุ่งนี้ก็แบบเป็น อินเตอร์มิลานเจอลิเวอร์พูลอันนี้สูสีครับแต่อินเตอร์มิลานเปลี่ยนโค้ชใหม่อันนี้ก็ต้องรอดูครับ แล้วก็คืนที่สองเดี๋ยวขึ้นภาพให้ครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้เอาละครับ ซานติอาโกเบร์นาเบวเรอัลมาดริดเปิดบ้านกับเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้า แล้วก็คู่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งก็คือ เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านกับมาเยือนของนิวคาสเซิลครับ แล้วก็ นาโปลี ต้องไปเยือนเบนฟิก้าครับโอ้โห สูสีครับสูสีนี้แพ้ ก็ต้องลุ้นต่อไปครับ มีอะไรสอบถามมาได้ครับ สวัสดีครับ